สาหร่ายมาริโมะที่แช่ตู้เย็นไว้1 อาทิตย์ตอนนี้ครบแล้ว
1 อาทิตย์เลยเหรอ
1 อาทิตย์เลยตอนนี้ไม่รู้ว่าสาหร่ายมาริโมะจะเป็นยังไง เมื่อแช่แข็งไว้1 อาทิตย์ เดี๋ยวเราไปดูกัน อยากดูปะ
อยาก ปะ จ้ามาริโมะ
อุ้ย อะไรนะ
มาริโมะ
เออมาริโมะถูกต้อง นี่คือสาหร่ายมาริโมะตอนแช่แข็งเฮ้ยแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงข้างในอ่ะทุกคนเราก็คงต้องเอาไปละลายน้ำกันก่อน แต่มีคนสงสารมาริโมะด้วยนะอาจุน พูดอะไรอ่ะ
พ่อไม่สงสารมาริโมะ
ไปคุยกับโถส้วมไปนี่ก็คือมาริโมะของเราหลังจากที่ละลายน้ำแข็งทุกคนดูดิทำไมเหมือนกบวะ น้องก็คือพืชนะทุกคนแต่เหมือนน้องยังไม่ตุยเลยอ่ะพูดอย่างนี้เราก็สามารถเลี้ยงมาริโมะต่อได้เลยสิทุกคนหนึ่งสองสามปึ๊บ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  และนี่ก็คือข้างในของมาริโมะนะทุกคน อันนี้คือผ่าครึ่งออกมาแล้วอะมาริโมะข้างในก็คือเหมือนข้างนอกเลย เหมือนเป็นการรวมตัวของตะไคร่อะทุกคน แต่จริงๆแต่ทุกคนไม่ต้องสงสารมาริโมะนะ เพราะมาริโมะก็คือเป็นการรวมตัวของพืช ก็คือเป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเอง มาริโมะไม่มีหัวใจนะทุกคน ไม่มีหัวใจนะทุกคน เหลือมาริโมะอยู่ก้อนหนึ่งอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มา